นั้นนะครับวันนี้ผมจะมารีวิว เดาดิ อันนี้ไงเราเห็นไหมเนี่ย กับด้าน เออ อ๋อ ช็อกโกแลต อัลมอนด์ <laughs> มันเป็นช็อกโกแลตที่ผสมแอลมอนด์ผมได้มาจากไหนอย่าถาม <laughs> เพราะว่า เพื่อนผม นะฮะเพื่อนป้าให้มา แน่ เท่เลยใช่ไหมล่ะ ได้วันเกิดนะฮะ ก็ขอบคุณนะฮะ อันนี้ก็ราคา10 บาท ซื้อได้ที่ไหนก็ไม่รู้ วันนี้เราจะมาลองกินกัน ก็เปิดหรอ <coughs> เปิดเนี่ย เราก็โง่ไปเปิดตรงนี้ นี่ นี่ฮะ นี่ไงครับ นี่ นี่ มันคืออะไรวะ <laughs> นี่ด้านหลังก็จะมีแอลมอนด์นะฮะมองเห็นกันหรือเปล่า นี่ผมจะมาลองกินกัน ถามว่าอร่อยไหม ก็อร่อยนะฮะ อร่อยมาก คือถ้าใครลองกินอ่ะ ต้องหักนะ อันนี้มันมี5 อันนะ เพื่อนผมซื้อมาให้12 อันนะฮะ ถือว่าอร่อย ก็เหมือนช็อกโกแลตผสมแอลมอนด์ปะ นะฮะ หรือว่าอร่อยเหมือนกันเนาะ ราคา120 บาท ถ้าจะเป็นแพ็ค12 อัน 10 12เป็น120 12เป็น100น้องแค่10 10 9 9 10 10 10เป็น100ใช่ไหม10 1เป็น110 12เป็น120โอเคบอกนี่เลยหรือเป็นติน